จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นก็คือเป็นเรื่องที่ผมเคยเสนอแล้วและก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ และก็สาเหตุที่มีขยายประเด็นก็เป็นเพราะว่าก็มีผู้ฟังนี่แหละครับ บอกว่าเวลาที่คุณนพพรเสนอข่าว เสนอครั้งเดียวแล้วก็จบไปเลย เราก็อยากจะรู้ว่าข่าวมันมีความคืบหน้าอะไรไหมอยากให้คุณนพพรได้ติดตามข่าวให้หน่อยนี่บางคนก็ ฝากมาครับก็เลยเป็นว่าจากประเด็นร้อนกลายเป็นขยายประเด็นครับก็คือเรื่องที่เคยนำเสนอและก็นำมา เพิ่มเติมเมื่อมีข้อมูลใหม่ออกมาครับ ก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึงเรื่องราวของประเทศสปป.ลาวนะครับบอกว่าเขาเจอปัญหาคือเงินบาทอ่อนค่า และก็ขณะเดียวกันนะครับก็เจอปัญหาว่า เงินเฟ้อด้วย น้ำมันราคาแพงครับน้ำมันราคาแพงไม่พอน้ำมันยังไม่เพียงพอกับความต้องการด้วย ในขณะที่บ้านเราน้ำพันน้ำมันราคาแพงขึ้นล่าสุดนี้เมื่อวานนี้ผมไปเติมตอนเย็นนะฮะตอนเย็นนี้ไปเติมที่ปั๊มเชลนี่ครับ ผมเติม มอเตอร์ไซค์นะครับฟีโน่ของผมนี่ฮะยามาฮ่านี่ครับ เติมเต็มถังครับ ปกติแล้วเต็มถังนี้ก็อยู่ที่ประมาณร้อยบาทที่ผมเติมนะ เต็มที่ก็คือหนึ่งร้อยสิบบาทครับเต็มถังมอเตอร์ไซค์ผมเติมนี่ผมเติมเบนซินนะเบนซินเก้าสิบห้า ปรากฏว่าไปเติมเมื่อวานนี้ครับเต็มถังหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ลิตรละห้าสิบเอ็ดบาท แต่ก่อนนี้ลิตรละสามสิบ ประมาณสี่สิบบาทนะครับ ทีนี้ขณะเดียวกันปรากฏว่าฝั่งลาวครับโอ้โห อย่างที่ผมเคยนำเสนอไปนะว่าฝั่งลาวนี่ต้องการใช้น้ำมันปีละหนึ่งร้อยยี่สิบล้านลิตรครับแต่ว่าตอนนี้มีน้ำมันนำเข้าจากไทยเราเพียงแค่ปีละยี่สิบล้านลิตรครับ น้ำมันราคาก็แพงแล้วไม่พอนะครับน้ำมันไม่เพียงพอกับความต้องการด้วย ก็เลยตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ก่อนหน้านี้ถ้าเผื่อใครที่เคยไปเที่ยวปักใต้นะฮะหรือว่าปักใต้เนี่ยครับ คนปักใต้นะครับสงขลาหาดใหญ่นะครับจะขับรถข้ามชายแดนไปเติมน้ำมันที่มาเลเซียครับเพราะว่าน้ำมันมาเลเซียถูกกว่าน้ำมันของไทยเราครับ และบางคนนี้ก็เอาถังแกลลอนนะครับไปเติมอยู่ที่มาเลเซียจนกระทั่งมาเลเซียต้องมีการออกกฎหมายมาคือสามารถที่จะเติมได้แกล ไม่เกินไม่เกินกี่แกลลอนแบบนี้ครับเพราะว่ามันจะมีลักษณะของการค้าน้ำมันเถื่อนที่นี้ครับ ตอนนี้ก็ปรากฏการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ที่หนองคายครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าตามสถานีบริการน้ำมันต่างๆโดยเฉพาะปั๊มปตท.ถนนเลี่ยงเมืองหนองคายเวียงจันทร์ครับตำบลหนอง หนองกอมเกาะนะครับหนองกอมเกาะอำเภอเมืองหนองคายครับได้มีรถยนต์ทะเบียนลาวครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลรถตู้รถบรรทุกขนาดเล็กปรากฏว่าขับมาจากฝั่งโน้นครับมาเติมน้ำมันภายในปั๊มเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่มักจะเติมเต็มถังทั้งเบนซินและก็ดีเซลครับ ทางนี้น้ำมันที่ขายในที่ นครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวนะครับ <coughs> นครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวที่ปั๊มปตท.นะครับน้ำมันเบนซินพิเศษราคาขายอยู่ที่ลิตรละ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กีบครับ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กีบถ้าเผื่อเป็นตีเป็นเงินไทยเราก็คือลิตรละ ห้าสิบสองบาทแปดสิบสอง สตางค์ครับ อัตราการแลกเปลี่ยนก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ กีบต่อ หนึ่ง บาท อ่าก็ใกล้เคียงกับบ้านเรานะก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับ นะก็คือของเรานี่ถ้าเผื่อผมจะไม่จะไม่ผิดนะฮะเบนซินพิเศษนะครับ อยู่ที่อุบลเรานี่คือลิตรละห้าสิบเอ็ดบาทครับของเขาห้าสิบสองบาทแปดสิบสอง น้ำมันเบนซินธรรมดานะครับเบนซินธรรมดาลิตรละ สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบหกสตางค์น้ำมันดีเซลลิตรละสี่สิบบาทสามสิบห้าน้ำมันปตท.หนองคายนะครับเบนซินนี่ครับลิตรละห้าสิบเอ็ดบาทเก้าสิบเอ็ดเบนซินเก้าสิบห้าลิตรละสี่สิบสี่บาท ห้าสิบ แล้วก็ดีเซลลิตรละสามสิบสองบาทห้าสิบเก้า ก็ถือว่าราคา ของเขาก็แพงกว่าเราแต่ว่าก็ไม่ได้แพง โอ้ถ้าเผื่อดีเซลเนี่ยฮะดีเซลนี่ของเขาลิตรละสี่สิบบาทสามสิบห้าของเราลิตรละสามสิบสองบาทห้าสิบเก้าส่วนเบนซินเก้าสิบห้าของเรานี่คือลิตรละสี่สิบสี่บาทห้าสิบของเขานี่คือ ครับ ของเขานี่คือราคาลิตรละห้าสิบสองบาทนะฮะห้าสิบสองบาทแปดสิบสองครับอ่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เขาเข้ามาเติมเพราะว่าแต่ว่าจะว่าไปแล้วก็ราคาก็ไม่ได้คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าที่เขาเข้ามาเติมนี่คือไม่ใช่ว่าราคามันแพงมากนะครับแต่ว่าคือน้ำมันของเขาไม่เพียงพอครับ ต้องรอคิวผมดูภาพแล้วโอ้โห รอคิวนี่ยาวเหยียดเลยครับ พอเป็นอย่างนี้ก็เลยส่งผลให้ประชาชนชาวลาวที่มีกำลังซื้อได้ขับรถมาเติมน้ำมันที่หนองคายมาทำธุระมาช้อปปิ้งมาท่องเที่ยวก่อนจะกลับก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็เดินทางกลับโดยชาวลาวบอกว่าน้ำมันที่ลาวแพงกว่า <coughs> เพราะว่านำเข้ามาจากไทยนะครับทำให้มีราคาสูงกว่าแล้วก็เมื่อเดินทางเข้ามาในประเทศไทยก็มักจะเติมน้ำมันให้เต็มถังจะสามารถนำกลับไปขับขี่ที่ลาวได้ทั้งสัปดาห์ครับหรือว่าสองสัปดาห์เป็นอย่างมากครับเมื่อน้ำมันใกล้หมดก็จะ กลับมาเติมที่หนองคายอีกครั้งหนึ่งครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้คือมาใช้บริการอยู่ที่หนองคายเติมน้ำมันครับนะฮะเติมน้ำมันที่หนองคายทั้งรถตู้ทั้งรถบรรทุกนะครับแล้วก็รถนั่งส่วนบุคคล เนื่องจากว่าระยะทางจากเวียงจันทร์มาที่หนองคายก็เพียงแค่ยี่สิบห้ากิโลเองครับเราไปม่วงสามสิบนี่ก็สามสิบกว่าแล้วนะไปพิบูลนี่ก็สี่สิบนะครับแต่ว่าจากเวียงจันทร์มาที่หนองคายเพียงแค่ยี่สิบห้ากิโลครับ ก็เป็นระยะทางที่สามารถเดินทางได้สะดวกยิ่งเป็นการเปิด เปิดด่านพรมแดนเข้าไปมาหาสู่กันได้ครับนำรถเข้าออกก็ทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมวิเคราะห์ก็คือว่าการที่เข้ามาเติมนี่คือไม่ได้เกิดจากว่าน้ำมันราคาแพงอย่างเดียวครับแต่ว่า น้ำมันที่ทางด้าน เวียงจันทร์นะครับคือไม่เพียงพอกับความต้องการของพี่น้องประชาชนครับ เพราะว่าดูแล้วราคาก็ใกล้เคียงกันนะฮะ ใกล้เคียงห่างต่างกันเพียงแค่ประมาณบาทสองบาทเองครับ แต่ว่ามาที่นี่แล้วไม่ต้องรอคิวครับ และมีเติมอย่างที่เพียงพอครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับอยากจะขยายประเด็นให้ฟังว่าทำไมตอนนี้ทางด้านลาวนะครับจึงมาเติมน้ำมันอยู่ที่บ้านเราก็เหมือนกับที่คนไทยไปเติมน้ำมันอยู่ที่มาเลเซียครับ <coughs> ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับ <coughs> ถ้าเผื่อใครที่มีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับซึ่งเขาก็มี ตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัชยางกูลนะครับ นี่คือสูตรต้นตำรับเลยนะครับของน้ำมันเหลืองทั่วประเทศครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อไปของฝากของต้อนก็สุดยอดแต่ขอให้เป็นสุขทวินอังกี้ตราต้นโพฝั่งวารินก็ร้านรุ่นทวีห้าแยกวารินนะครับร้าน <coughs> ฝั่งเมืองก็ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐครับ อย่างที่ผมบอกนะครับชื่อผมเองก็พกพาเป็นประจำนะครับถ้าเผื่อขับรถออกมาแล้วลืมมือถือนะครับลืมมือถือนี่ก็ ยังไม่กลับไปเอานะลืมกระเป๋าเงินไม่กลับไปเอาแต่ว่าถ้าเผื่อลืมน้ำมันเหลืองนี่ครับอ่า <coughs> อ่ะโอเคครับผมนี่ต้องสูดดมน้ำมันเหลืองครับ สมทวินอังกี้ตราต้นโพครับ แล้วถ้าเผื่อใครนะครับที่จะซื้อในส่วนของ <coughs> บำรุงผิวหน้านะครับอยากเห็นหน้าคุณนพรหน้าใสแบบนี้เอ๊ะอยากจะหน้าใสเหมือนคุณนพรนี้ทำไงดีครับ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์เซรั่มดุสิตาครับ นี่คือ ดุสิตาเซรั่มนะครับเป็นเป็น Natural Skin Care ครับเขาจะมีทั้งโฟมล้างหน้าครีมกันแดดนะครับแล้วก็เซรั่มบำรุงผิวหน้าผิวกายแล้วก็บำรุงผม โดยเฉพาะผมนะครับคนที่ย้อมผมนะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ย้อมผมนี่พอย้อมผมนี่ผมจะแข็งกระด้างนะครับ เวลาที่เราหวีนี่รู้เลยว่ามันแข็งกระด้างครับเวลาจับก็จับบายนี่ก็รู้เลยครับถ้าเผื่อท่านต้องการให้ผมนิ่มนะเลือกใช้ดุสิตาเซรั่มครับบำรุงผม เมื่อเราสระผมทุกครั้งนะครับให้เราใช้เซรั่มนี้ครับ เทใส่ฝ่ามือแล้วก็ขยี้ขยี้แล้วก็ลูบเรือนผมทุกครั้งไปครับทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องผมจะนิ่มเป็นธรรมชาติครับทั้งที่เราย้อมผมครับ นี่เป็นข้อแนะนำผมใช้จริงนะก็กล้าใช้ส่วนทางด้านเซรั่มผิวหน้านี่ก็ทุกครั้งที่อาบน้ำล้างหน้านะครับอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับเราก็ใช้วิธีการใช้เซรั่มครับ ทาที่ผิวหน้าทุกครั้งไปครับเช้าเย็นเช้าเย็นทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องผิวจะน่าจะใสครับ หน้าเนียนและก็เวลาที่เราทาแป้งนะครับจะไม่เป็นอกโลกครับ แต่ก่อนนี้ก็เวลาทาแป้งจะเป็นอกโลกเพราะว่าผิวมันแห้งครับทำให้แป้งไม่ติดครับ <laughs> เป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอใช้ดุสิตาเซรั่มปัญหาดังกล่าวนี้หมดไปสามารถไปซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปถนนผาแดงนะครับเยื้องกับโรงเรียนสีทองวิไลใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคครับ